คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการเปิดฟังก์ชันเตือนว่าเราใช้ footage ซ้ำในโปรแกรม Premiere Pro ของเรานะครับบางคนเนี่ยตัดตัดงานอยู่เนี่ยแล้วอาจจะไม่อยากใช้ภาพซ้ำในโปรแกรม Premiere Pro ของเรานะครับมันก็จะมีฟังก์ชันให้เราเปิดครับถ้าเกิดเราใช้ footage ซ้ำนะหรือเราอยากจะใช้ภาพซ้ำก็ได้แต่แค่โปรแกรมมันก็แค่บอกเราเฉยๆว่าเรามีจุดที่ใช้ซ้ำนะเรามีจุดที่ใช้แล้วนะอะไรอย่างนี้นะใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับอ่าวิธีการเปิดเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ Timeline Display Setting ตรงนี้ครับกดลงมานะแล้วให้เพื่อนเลือกคำว่า Show Duplicate Frame Marker ตรงนี้นะกดไปเลยพอกดมาแล้วเนี่ยไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้ใช้ footage ซ้ำกันแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆก๊อปตัวใดตัวหนึ่งในไทม์ไลน์ของเราไปเนี่ยก๊อปอีกตัวหนึ่งเนี่ยสมมุติกดปุ่ม Alt ค้างก็ได้แล้วดึงมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย อ่ะเห็นไหมมันจะแจ้งเตือนทันทีว่าอ่ะตัวนี้กับตัวนี้นะคือตัวเดียวกันนะครับมันจะบอกเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราก๊อปอีกตัวหนึ่งขึ้นมาอ่ะเรากดปุ่ม Alt ค้างแล้วเราดึงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอันนี้เราสมมุติเราก๊อปไปอีกที่หนึ่งนะอ่ะก๊อปมาที่นี่ก็ได้อ่ะเห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีแล้วก็คู่นี้เนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันอย่างเงี้ยคู่นี้ก็จะเป็นสีเดียวกันอ่ะสมมุติถ้าผมกดปุ่ม Alt ค้างแล้วดึงมาอีกตัวนึงอ่ะผมจะดึงตัวหน้านะอ่ะเห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีเป็นคู่คู่ของมันมันจะบ่งบอกว่าอ่ะตัวนี้มีเหมือนกันนะตัวนี้มีเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งครับที่มันจะบอกว่าอ่ะเรามีฟุตซ้ำกันอะไรแบบนี้นะอันนี้เพื่อนๆก็ลองเปิดปิดดูกันได้นะสำหรับ Show Duplicate Frame Marker ตรงนี้นะลองไปปรับแต่งการใช้งานของตัวเองดูนะครับว่าเหมาะไม่เหมาะยังไงนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ